สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกลินชัยบัวแก้ว วันนี้หนูจะมาพาทำตู้เกมกระดาษนะคะ อันดับแรกก็ต้องวาดรูปค่ะ แล้วก็ระบายสีค่ะ หนูจะใช้สีเมจิกแล้วก็สีไม้นะคะ แล้วหนูก็ใช้ถาดผลไม้นะคะ มาตีเส้นค่ะ เพื่อให้มันเอียงนะคะ แล้วก็มาประกอบตู้เกมค่ะ หนูก็จะใช้เอ่อลังกระดาษอันเล็กๆนะคะ มาต่อกันหลายๆชั้น แล้วก็ติดเทปกาวค่ะมาแล้วหนูก็มาทำขั้นตอนนี้นะคะ ขั้นตอนนี้อาจจะยากนิดนึงค่ะ เพราะว่าตอนแกะเทปกาวก็จะยากหน่อย แล้วก็ส่วนนี้ด้วยนะคะค่ะตอนนี้นะคะหนูก็กำลังมาทำวาดฉากหลังนะคะ เพราะว่าวันช่วงนี้เป็นวันวาเลนไทน์นะคะ หนูก็จะวาดเป็น feel หัวใจค่ะ แล้วก็ใช้ตะเกียบนะคะ แล้วหนูก็นะคะ ก็ใช้ตะเกียบนะคะ กระดาษแล้วก็หมุนกระดาษนะคะ ให้มานิดนึงค่ะ แล้วก็หมุนไปเรื่อยๆเลยค่ะ จนกว่ามันจะสุดนะคะ แล้วอีกด้านหนึ่งหนูก็มาติดค่ะ แล้วเราก็ทำเป็นเสร็จอันเรียบร้อยแล้วนะคะ หนูก็ลองมาทดลองเล่นดูค่ะ ง่ายมากเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณครับ